สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์ก็สิมาเฮ็ดค้าง ของแก้วมังกรต่อนะจ๊ะเนาะแม่ทิพย์เฮ็ดจั่งใดไปพากันไปเบิ่ง นี่จ้ะ ซื้อเหล็กมาเนาะจ้ะเนาะไปตัดเหล็กมาแล้วก็เอามาเสียบใส่รูเขาแม่จ้ะรูเสาเป็น เสารั้วแม่ทิพย์แต่ก่อนก็เอามาเฮ็ดเป็นเสา เป็นค้างแก้วมังกรจ้ะพี่น้อง ทำเป็นค้างเขาเนาะแล้วก็เอาเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กจ้ะ ซื้อมาแล้วก็มาตัดแล้วก็ใส่เสียบเข้าไปในรู เสียบเข้าไปในรูแล้วเนาะก็มาต่อ นี่จ้ะ ก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ยตัวนี้พอเสียบเข้าไปแล้วตัวแรกเนาะจ้ะ เสียบตัวแรกเอาตัวนี้ออกก่อน เสียบตัวแรกไปแล้วก็เอาตัวที่สองมาใส่อย่างเงี้ย ทาบสองข้าง ไอตัวแรกที่อยู่ในรูก็เป็นตัวยึด เขาเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ มาทาบข้างล่างแล้วก็ ใช้ ลวดเป็นลวดมันจะทนกว่าเนาะ เป็นลวดอะไรก็ได้นี่ยังเป็นไม้แขวนเสื้อ เอามาพันๆสำหรับยึดเขาไว้ยึดยังไงก็ได้ให้มันอยู่เนี่ย ยึดก็ เนี่ยมันก็ยังมี ขยับเขยื้อนได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่หลุด ว่างั้นเหอะ เนี่ยจ้ะ ทำอย่างนี้ แล้วก็ ทำเป็นสองเนาะไปใส่สอง ไอเสาหนึ่งอ่ะต้องมีเหล็กประมาณ3ตัวอย่างเงี้ย3ตัวไปซื้อมาเมื่อวานแล้วไม่พอวันนี้ก็ไปซื้อเพิ่มอีก3ตัวจ้ะ แล้วก็ พอยึดเสร็จแล้วเนาะเนี่ย ยึดเสร็จอย่างนี้แล้ว ยึดเขาหมดแล้ว ก็ เอาตัวนี้วาง ตัวนี้ เป็นยางรถยนต์ยางรถมอไซค์ วางข้างบน นี่จ้ะ วางข้างบนอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ วางข้างบน แล้วก็จะใช้เชือกยึดอีกทีหนึ่งตรงนี้ตรงนี้เพื่อไม่ให้เขาแบบ ขยับเขยื้อนแต่ถ้าแก้วมังกรเขาขึ้นไปแล้วเขาเข้าตรงนี้ได้แล้วมันไม่ขยับเขยื้อนอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ขึ้นเนาะ ก็เอาเชือกหาเชือกหาอะไรก็ได้ มาผูกเขาไว้เขาจะได้ไม่ขยับเขยื้อนเนี่ย ผูกอย่างนี้พอแก้วมังกรเนี่ยแก้วมังกร ตอนนี้เขายังสูงไม่ถึง ก็รออีกนิดนึง พอเขาขึ้นสูงถึงแล้วเนาะ เขาก็จะขึ้นไปตามเนี่ยเอาพยายามจับเขาขึ้นไปตามเนี่ยตามใน ช่องเนี่ยตามนี้เลย แต่คิดว่าไอ้ท่อไอ้ ยางรถยนต์เนี่ยยางรถมอไซค์มันรู้สึกว่ามันจะเล็ก แต่ก็ไม่แน่ อาจจะพอดีก็ได้ เห็นหลายๆคนก็เอายางมอไซค์นั่นแหละ เนี่ยใส่เข้าไปเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย เดี๋ยวเอาเชือกมายึด เชือกก็ เอานี่จ้ะ เอาตัวนี้เป็นตัวยึด นี่จ้ะ ซื้อนี่มาสำหรับยึดเขา เนี่ย ก็ไม่ยากนะ เนี่ยมันก็แค่นี้เอง ทำ ค้างเขา เนี่ย ค้างแก้วมังกรจ้ะ ทำแค่นี้ไม่ยากเลย เพราะว่าแม่ทิพย์มีอยู่กี่ต้นมีอยู่ ในท่อนี้มีอยู่4ท่อ 4ท่อก็หลายต้นอยู่นะ ท่อหนึ่งก็มีประมาณ3หรือ4ต้น ทีนี้เขาแตกกิ่งก้านอย่างนั้นออกมา เห็นไหม ทางข้างเขาจะแตกกิ่งก้านออกมา มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะ แต่ว่าก็เอาซำนี้ก่อน ทั้งไทยทั้งลาวผสมกันเลยนะ พูดก็เนี่ยเห็นไหม ก็ประมาณนี้แหละ อยู่ประมาณนี้จ้ะ เห็นไหม ทำค้างเขา ให้แก้วมังกร แต่เขายังขึ้นไม่ถึงหรอก แต่ว่าก็ทำไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับอเมริกาแล้ว <laughs> จะไม่มีใครทำให้ เวลาเขาขึ้นเนี่ยเห็นไหม นี่คนตัดหญ้าเขาก็เอาเชือกมาผูกไว้ให้เขาขึ้น เพราะว่าแต่ก่อน ตอนที่เอาเขามาปลูกเนาะ ตอนที่เอาเขามาปลูกเลยอะ ซื้อมาแล้วก็มาปลูกมาเสียบลงเลย ยังไม่มีรากมีอะไร ดูดิ ยังไม่มีรากมีอะไรเลยนี่เขาขึ้นแล้ว ตอนนี้เขาขึ้นแล้ว ประมาณนั้น กินทุกอย่างที่เราปลูก ปลูกทุกอย่างที่เรากิน ชอบกินไอ้นี่ ชอบกินไอ้แก้วมังกรก็ปลูกแก้วมังกร เนี่ยจ้ะ ปลูกไป แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้อยู่เนาะ อีกอย่างหนึ่งนกก็เยอะ นกไอ้นั่นน่ะ นกยูง เห็นเขาบอกว่านกยูงชอบมาจิก อยู่นี่ก็นกยูงอีกเยอะอีกต่างหาก คนไม่อยู่ก็คงไม่ได้กินอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ว่าปลูก ดินเขาดีปลูกอะไรก็ขึ้นงาม เนี่ย ต้นกล้วยเริ่มเป็น หัวปีแล้ว เดี๋ยวก็ออกเครือแล้ว ต้นกล้วย เนี่ยจะแค่นี้เองจ้ะพี่น้อง สำหรับ ทำไอ้นี่เนาะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว ไม่ perfect แต่ก็โอเคใช้ได้ ประมาณนี้จ้ะ ตัวนี้มัดแค่สองไอ้นั่นเองจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้มัดเพิ่มอยู่ เพราะว่า มัดยึดเข้าไว้เนาะจ้ะ บ่ให้เขาร่วง เพราะว่าถ้า แต่ว่าถ้า ไอ้แก้วมังกรน่ะ เขาอยู่ในนี้แล้วน่ะ เขาบ่ร่วงแน่นอนจ้ะพี่น้อง เนี่ยเลย นี่ ต้นที่สองก็จะนี่เลย ต้นนี้ก็ขึ้นสูงแล้วเหมือนกัน แต่ยังไม่ถึง เหมือนกัน ทำไว้ให้เขา เห็นไหม ก็จะประมาณนี้จ้ะ ต้นไอ้นี่ก็เพิ่งจะตัดข้างล่างออก เดี๋ยวก็สิรดน้ำจ้ะพี่น้อง นี่ต้นที่สาม ก็จะประมาณนี้ เขายังขึ้นไม่สูง แต่ว่าก็อันนี้ไว้ มดหลายหลายเด้อพี่น้อง มึงมด มีแต่มดเลยจ้ะ ตามมัน ก็ทำค้างให้เขา ทำเอง ทำเองได้แค่นี้ก็พอใจเลยจ้ะ ก็ประมาณนี้ เขาก็ขึ้นประมาณนี้แหละ อีกหน่อยก็จับเขาเข้า จับเขาเข้าข้างในเนี่ย จับเขาเข้า แต่ว่าต้องให้เขายาวให้ถึงก่อน ถึงจะจับเข้าได้ ต้นนี้มีแค่สองต้นเอง ต้นนี้ ต้นนี้ดิ ดูรากเขา รากเขาออกตามอันเนี้ย ตามเสาปูน รากเขาก็จะเหี่ยวนะเนี่ย ขึ้นไป นี่เลย แค่นี้ก็พอได้แล้วจ้ะ อยู่แค่นี้ ประมาณนี้ เฮ็ดค้างให้แก้วมังกรจ้ะพี่น้อง พาชม ประมาณนี้เลยจ้ะ สี่ต้น สี่กระถาง กระถางซีเมนต์จ้ะพี่น้อง กระถางแต่ว่า สี่กระถางแต่ว่ามีหลายต้นนะ กระถางนี้มีสองต้น ต้นละสองกระถางจ้ะพี่น้อง พูดผิด กระถางละสองต้น เว้าสลับกัน <laughs> เนี่ยจ้ะ ไปก่อนนะคะ มื้อนี้พาเฮ็ดไอ้นี่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดไอ้ค้างให้แก้วมังกรจ้ะ ไปแล้ว